ความผูกพันความทรงจำของพี่ก็เหมือนกับพวกเราทุกๆคนนะครับมีความทรงจำมีความผูกพันกับบ้านเกิด ที่ทะเลน้อยเนี่ยเป็นชุมชนที่มีคนอยู่กันเยอะเพราะนั้นจะมีความหลากหลายทำให้เราเรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆพอเรามีความคิดจะนึกถึงความทรงจำเก่าๆมากไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนก็ตามเนี่ยยังไงเราก็ยังนึกถึงทะเลน้อยนึกถึงบ้านเกิดของเรา ได้เป็นอย่างดีไม่ลืมเลยครับส่วนตัวพี่เนี่ยพี่อยากจะสร้างบ้านให้ครอบครัวมีความรู้สึกเหมือนบ้านเกิดที่ทะเลน้อยพี่ไม่เจอพี่ยะมาประมาณสามสิบกว่าปีแล้วก็มาเจอโดยบังเอิญในรายการทีวีก็เลยปรึกษาพี่ยะพี่ยะก็คงไปดูองค์ประกอบว่าทะเลน้อยเนี่ยถ้าพูดถึงตัวสวนเนี่ยจะมีส่วนไหนบ้างบรรยากาศสวนของพี่ยะเนี่ยน่าจะหมายรวมถึงตัว landscape ตัว waterscape บรรยากาศรอบๆสิ่งรอบข้างที่อยู่รอบบ้านเราให้ความรู้สึกว่าเราอยู่ในธรรมชาติซึ่งธรรมชาติเนี่ยมีทั้งน้ำมีทั้งต้นไม้มีทั้งภูเขาครับ
พี่อาภรณ์สวัสดีค่ะ
ดีครับดีครับเชิญครับ
โอ้โหบ้านใหญ่โตมากเลยค่ะใครเห็นน้องควายอยู่ตรงนู้นด้วย
ครับ
<chuckles>
เชิญครับยินดีครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้ใครอยู่กับพี่อาภรณ์เจ้าของบ้านและก็เจ้าของสวนสวยๆแห่งนี้นะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยถูกออกแบบโดยพี่สุริยะจาก
ครับ
Walllasia ด้วยนั่นเองค่ะและที่นี่คือมีความพิเศษมากๆ
ครับ
เพราะว่าเรียกว่าเป็นการจำลองทะเลน้อยจากพัทลุงมาไว้ในบ้านเลย แล้วก็เรียกอีกอย่างคือการใส่ความทรงจำ
ครับ ครับ
ของทั้งตัวพี่อาภรณ์และก็พี่สุริยะลงไปด้วยถูกไหมคะ
ครับ ครับ
ทำไมถึงเลือกเป็นทะเลน้อยล่ะคะ
ตัวพี่ออกมาเรียนต่างจังหวัดตั้งแต่ตอนเด็กๆคิดว่าตัวเองอยากจะอยู่บรรยากาศที่บ้านทะเลน้อยก็เลยพยายามสร้างบรรยากาศให้ใกล้เคียงมากที่สุดครับ
ค่ะใครเลยอยากรู้ว่าจุดเด่นๆที่เราสามารถดึงทะเลน้อยมาไว้ที่บ้านเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างเหรอคะ
ครับ พอดีที่นี่จะเป็นจังหวัดปทุมธานี
ค่ะ
เมืองน้ำด้วย
อืม
แล้วก็มีดอกบัวเยอะด้วยเหมือนทะเลน้อยความรู้สึกอยู่ปทุมธานีเหมือนอยู่พัทลุงอยู่ทะเลน้อยบ้านพี่จะอยู่กับน้ำโตมากับน้ำนะครับตอนเราเด็กๆเนี่ยเราเล่นเราช่วยพ่อแม่ทำงานก็เราก็อยู่กับน้ำมาตลอดนะครับตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆที่นาแต่ตอนนี้เนี่ยปล่อยให้ต้นกระจูดหนูซึ่งเป็นพืชพื้นบ้านของปทุมธานีด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ดูสวยไปอีกแบบหนึ่งแล้วก็ต้นยางนาที่เห็นเนี่ยนึกถึงตอนที่พี่เรียนชั้นประถม
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยโรงเรียนวัดเนี่ยจะอยู่ติดกับวัด นี่ตอนเที่ยงเที่ยงเนี่ยเราจะเข้าไปเล่นไปหาข้าววัดทานแล้วก็เราจะไปเล่นลูกยางที่มันหล่นลงมา
อ๋อ
สวยๆครับ อ่าเราก็เลยผูกพันก็เลยเอาต้นยางนามาปลูกไว้ที่นี่ด้วยครับ
ค่ะ แล้วก็เลี้ยงเรียกว่าควายน้ำ
ครับควายก็ตอนเด็กๆเนี่ยเราก็คลุกคลีกับควายควายชุดนี้เนี่ยก็ย้ายมาจากทะเลน้อยมาอยู่ที่นี่ครับพยายามเลี้ยงแบบธรรมชาติมากที่สุดไม่ได้ไปกักกันอะไรเขาอย่างเช่นด้านขวานี่จะเป็นต้นพยอมนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้นพยอมเนี่ยจะเป็นต้นไม้สัญลักษณ์ของจังหวัดพัทลุง
อาค่ะ
ครับก็เลยเอามาปลูกไว้เพื่อใกล้ชิดกับบ้านเกิดของเราครับ
ค่ะ
ถ้าเราดูภูมิศาสตร์ทะเลน้อยก็เป็นส่วนประกอบของทะเลสาบสงขลา ก็จะเป็นช่วงที่เข้ามาในจังหวัดพัทลุง เพราะว่าจังหวัดพัทลุงจะเป็นจังหวัดที่ไม่ได้ติดทะเล แต่ว่าก็มีส่วนที่ติดกับทะเลสาบสงขลา ก็จะมีทะเลน้อย ทะเลน้อยก็จะเป็นป่าแบบคล้ายๆป่าไม้ชุ่มน้ำที่เขาเรียกเขาเรียกว่าชุ่มน้ำที่ก็จะมีพวกกระจูด มีควาย มีควายน้ำนี่ถือว่าเป็นสัญลักษณ์อันหนึ่งก็ไว้ได้ มีดอกบัว พวกต้นไม้ที่อยู่ริมน้ำทั้งหลายแหละซึ่งกระจูดนี่ก็เป็นพืชที่เกี่ยวพันกับวิถีชีวิตของคนทะเลน้อย ตอนหลังก็กลายมาเป็นเรื่องทำกระเป๋าอะไรต่างๆ ซึ่งมาจากกระจูด คือส่วนที่เขาอยากได้เลยก็คืออันดับหนึ่งก็คือบรรยากาศแบบทะเลน้อย บ้านจากที่มองจากด้านหน้า แล้วก็ไล่มาตรงกลางแล้วถึงจะเป็นสวนด้านหลัง เหมือนจำลองเหมือนเป็นเรื่องความรู้สึกของพี่อาภรณ์ของเจ้าของบ้านมาอยู่ที่นี่ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือต้นกระจูด แล้วก็อีกอย่างกระจูดของเราก็มาผสมผสานกับงานของเขาอาชีพของเขา นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการรับเหมา วิศวกรรม ก็เลยเราก็แทนค่าด้วยงานเหล็ก บ้านหลังนี้ก็จะมีโซน เป็นโซนที่เกี่ยวกับน้ำแล้วก็อีกส่วนก็จะเป็นส่วนภูเขาส่วนเนิน ซึ่งจำลองบรรยากาศความรู้สึกของอาภรณ์สมัยเด็กที่เขาอยู่ที่นั่น ก็จะมีภูมิศาสตร์ มันมีเนินสูง มันมีทะเล มันมีความเป็นน้ำอะไรต่างๆ เหล่านี้เข้าด้วยกัน ที่เนี่ยนอกจากว่าเป็น waterscape แล้วเป็นเมืองเป็นเมืองน้ำแล้วเนี่ยคือบ้านหลังก็ไม่เล็กแต่น้ำใหญ่กว่า แต่ต้องมอง top view ต้องมองจากด้านบน แล้วพอวันหนึ่งเนี่ยต้นไม้ก็จะปิดตัวบ้านหมด เพราะนั้นวันหนึ่งเราจะไม่เห็นตัวบ้านแล้วเราเห็นแต่ต้นไม้อย่างเดียว รู้สึกว่าเป็นต้นไม้ที่ใหญ่มากไอ้นั่นคือความรู้สึกเรานะ เพราะฉะนั้นสังเกตว่างานที่นี่สำหรับบ้านก็ถือว่าประมาณหนึ่ง แต่ว่าส่วนที่ใหญ่กว่าบ้านก็คือตัว landscape สังเกตว่าที่นี่เราขุดดินเพื่อจะมา turn ตัวบ้านให้สูงขึ้น แล้วการขุดดินก็คือทำเป็นบ่อน้ำแล้วก็บ่อน้ำก็จะได้ทำให้บ้านเนี่ยมันดูลอยดูเบาขึ้น เพราะจะมีแสงสะท้อนของบ้านเนี่ยลงไปในน้ำงานที่นี่มุมมองต้องมองผ่านเรือนะจริงๆไม่ได้มองผ่านจากดินแล้วมองลงไปในน้ำนะต้องนั่งในน้ำแล้วก็มองผ่านเข้ามาสู่ด้านบน มันเหมือนกันที่ว่าการที่คุณอยู่ทะเลน้อยคือคุณพายเรือ แล้วก็มองย้อนกลับมาที่ฝั่ง แต่ไม่ใช่คุณอยู่ที่ฝั่งแล้วก็มองเข้าไปยังทะเลน้อยไม่ใช่ เพราะนั้นที่นี่เหมือนกัน คุณจะต้องพายเรือนะครับ แล้วคุณมองย้อนกลับมาที่บ้าน คุณมองย้อนกลับไปที่ควายกำลัง เล่นน้ำอยู่กำลังเดินในน้ำอยู่ มองย้อนกลับไปที่ต้นกระจูดซึ่งอยู่ในน้ำอันนั้นเลยใช่ครับ
อ๋อ แล้วพอเดินเข้ามาตรงตรงนี้เห็นพืชที่เรียกว่าแบบมีกล้วยไม้ มีเฟิร์นอะไรอย่างนี้
ครับ
อันนี้คือปลูกเองด้วยไหมคะ
ครับกล้วยไม้ใช่ครับ อันนี้จะเป็นแฟนพี่เขาจะชอบกล้วยไม้ก็เลยปลูกไว้
ตรงนี้เรียกว่าเป็นบริเวณด้านข้างของบ้าน
ครับ เป็นศาลาริมน้ำ
ค่ะ ปกติแล้วที่พัทลุงคือเขามีกิจกรรมเวลาแบบไปนั่งเล่นกันที่ศาลาอะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะ
ครับ ใช่ใช่ศาลาริมน้ำเวลาช่วงเอ่อเพื่อนบ้านว่างเว้นจากการทำงานก็จะมานั่งรวมกัน
ค่ะ พอมานั่งตรงศาลาแบบนี้ก็สบายไปอีกแบบค่ะเลยอยากรู้ว่าจริงๆแล้วศาลาเนี่ยอยู่ในความทรงจำของพี่อาภรณ์ด้วยไหมคะ
ครับ ครับบ้านทะเลน้อยเนี่ยชาวบ้านหมู่บ้านเนี่ยจะอยู่ริมน้ำเวลาจะออกเรือเนี่ยก็จะมาพักกันตรงศาลา
อืม
จะมีอาชีพหลักๆอยู่สองอาชีพนะครับก็คือออกไปหาปลาฝั่งตะวันออกของหมู่บ้านทะเลน้อย
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ออกไปทำนาก็จะต้องนั่งเรือข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นพื้นดินเพื่อทำนาเพราะฉะนั้นจุดนี้เป็นจุดที่เพื่อนบ้านชาวบ้านจะมารวมตัวกันเวลาจะออกไปทำงานหรือว่าเวลาว่างเว้นจากทำงานก็จะกลับมาพักผ่อนประโยชน์ของศาลานะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะเรียกว่าแบบเป็นจุดรวมพลด้วยแล้วก็น่าจะทำให้คิดถึงแบบหลายๆคนที่เคยผ่านมาเจอกันในช่วงเวลานั้นๆ
ครับ ใช่ถ้าพี่เดินมาถึงจุดนี้พี่ก็จะรู้สึกเหมือนพี่กำลังมานั่งรออยู่กับพ่อเตรียมที่จะขึ้นเรือไปในทะเลหรือว่าเตรียมที่จะกระโดดเล่นน้ำบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ
ความทรงจำเดิมๆก็จะกลับมาแล้วก็มองไปไกลๆเนี่ยเราจะมองเหมือนเหมือนที่ทำนาเหมือนที่เลี้ยงควาย
บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมธรรมชาติมากๆและที่สำคัญคือพอไข่ได้ฟังพี่อาภรณ์เล่าภาพรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยค่ะลืมไปเลยว่าอยู่ปทุมธานีนึกว่าตอนนี้ไปเที่ยวที่ทะเลน้อยที่จังหวัดพัทลุงเลยค่ะแต่ว่าความพิเศษเนี่ยคือทะเลน้อยเนี่ยไม่ได้อยู่แค่นอกบ้านนะคะยังมีมุมใหม่ๆในบ้านที่หยิบยกทะเลน้อยมาอีกในช่วงหน้าเรายังอยู่กับพี่อาภรณ์ค่ะจะเปิดมุมใหม่ๆให้เราเข้าไปทำความรู้จักว่าทะเลน้อยเนี่ยจะไปอยู่ในบ้านได้ยังไงบ้างค่ะ